สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่ติดตามนะครับวันนี้พามาชมเหรียญยี่สิบห้าสตางค์พศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับนี่ เป็นเหรียญ รวงข้าวนะครับที่ว่าเป็นเหรียญรวงข้าวนะครับมีเลขยี่สิบห้าสตางค์นะครับด้านหลังนั้นตัวใหญ่ๆนะครับมีซุ้มรวงข้าวด้านหลังนั่นนะครับ เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์พศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับ เดี๋ยวมาดู ประวัติ คร่าวๆนิดนึงนะครับสำหรับเหรียญ ยี่สิบห้าสตางค์นะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนี้นะครับ เป็นที่ทราบกันดีว่าภายหลังการออกใช้เหรียญกระสาบอลูมิเนียมบอนด์ชนิดราคาห้าสิบสตางค์และยี่สิบห้าสตางค์ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยนะครับ รัฐบาลก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงสาระสำคัญในการผลิตเหรียญกระสาบรุ่นดังกล่าวเลยโดยยังคงผลิตเหรียญรุ่นดังกล่าวให้ประชาชนจ่ายแลกอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งในปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้ารัฐบาลดำริว่าปัจจุบันมีว่าปัจจุบันบ้านเมืองได้ประสบปัญหาอัตราเงินเฟ้อ ส่งผลให้ราคาของโลหะตลอดจนต้นทุนการผลิตเหรียญกระสาบสูงขึ้นกว่าราคาหน้าเหรียญอย่างมากสมควรปรับปรุง แก้ไขลักษณะของเหรียญแบบเดิมมาเป็นเหรียญกระสาบทองเหลืองแบบใหม่โดยให้ลดสัดส่วนของโลหะลงจากทองแดง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับและอลูมิเนียม เก้าเปอร์เซ็นต์ มาเป็นทองแดง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และสังกะสี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อเป็นการลดต้นทุนนะครับ นอกจากนี้ยังได้มอบหมายให้กรมธนารักษ์ออกแบบ ภาพพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขึ้นใหม่ ส่วนตราด้านหลังนั้นมีมติให้ใช้ภาพรวงข้าวนะครับประกอบกับตัวอักษรบอกราคาที่สามารถเห็นได้ชัดเจนขึ้นโดยกระทรวงการคลังมีดำริให้เริ่มเปลี่ยนแปลง เหรียญกระสาบราคายี่สิบห้าสตางค์ก่อนตามกฎกระทรวงฉบับที่สามสิบสองลงวันที่สี่ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับและออกตามความในพระราชบัญญัติเงินตราพศสองพันห้าร้อยหนึ่งนะครับจากนั้นจึงประกาศใช้เหรียญกระสาบดังกล่าวในวันที่สิบห้าตุลาคมพศสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับ สำหรับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์พศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับประกาศใช้วันแรกก็คือสิบห้าตุลาคมพศสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับสำหรับเหรียญ สำหรับ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์พศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ด้านหลังรวงข้าวนะครับส่วนประกอบก็คือทองแดง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และสังกะสี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ ยี่สิบจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดแปด กรัมนะครับ ครับน้ำหนักของเหรียญนะครับ สำหรับจำนวนการผลิตนั้นนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสามล้าน สามแสนห้าหมื่นหกพัน เหรียญนะครับ แต่ว่าเหรียญยี่สิบห้าสตางค์พศสองพันห้าร้อยยี่สิบ เลขบล็อกพศสองศูนย์นั้นจะมีอยู่ทั้งหมดสี่แบบนะครับ แต่ว่าแบบที่หนึ่งเนี่ยก็คือสองเหลี่ยม กับศูนย์เหลี่ยมนะแบบที่สองก็ สองเหลี่ยมศูนย์กลมแบบที่สาม สองกลมศูนย์เหลี่ยม แบบที่สี่ สองกลมศูนย์กลมนะครับเดี๋ยวจะมีภาพประกอบนะครับช่วงกลางคลิปนะครับจะมีภาพประกอบพศให้ดูนะครับเพื่อนๆคนไหนที่มีเหรียญก็ลองเอานำมาส่องดูเปรียบเทียบดูนะครับ อ่านี่ครับ สำหรับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับเลขพศมีอยู่สี่แบบนะครับเลขยี่สิบนะครับ เลขสองกับเลขศูนย์เนี่ยจะมีอยู่สี่แบบครับเดี๋ยวจะมีภาพเปรียบเทียบให้ดูนะครับ แล้วก็จำนวนการผลิตนั้นสำหรับแบบที่หนึ่งนั้นก็คือ สองเหลี่ยมกับศูนย์เหลี่ยมนั้นจะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสามล้าน สามแสนห้าหมื่นหกพันเหรียญนะครับแบบที่สอง สองเหลี่ยมศูนย์กลมนั้นไม่มีข้อมูลนะครับแบบที่สาม สองกลมศูนย์เหลี่ยมก็ไม่มีข้อมูลเหมือนกันนะครับแบบที่ สี่ ก็มีข้อมูลนะครับสองกลมศูนย์กลมก็ไม่มีข้อมูลนะครับ มีข้อมูลอยู่ แบบแรกก็คือสองเหลี่ยมศูนย์เหลี่ยมนะครับ จะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสามล้านสามแสนห้าหมื่นหกพันเหรียญนะครับหรือว่าอาจจะรวมกันอยู่ในนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ สำหรับราคาประเมินนั้นก็อ้างอิงจากตามหนังสือนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะ พูดให้ฟังนะครับ นี่ครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์พศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับ นี่ครับเป็นทองเหลืองนะครับ ผสมสังกะสีนะครับส่วนผสม นี่ครับด้านหน้าพระบรมรูปสมเด็จ ภูมิพลอดุลยเดชนะครับพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยนะครับพ่อหลวงนะครับครับด้านหลังจะเป็นซุ้มรวงข้าวเลขยี่สิบห้าสตางค์นะครับด้านขอบนั้นจะเรียบนะครับขอบจะเป็นขอบเรียบจะไม่เป็นฟันเฟืองนะครับจะเป็นขอบเรียบนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ นี่ครับ ครับ ส่วน เลขพศนะครับสองศูนย์นั้นนะครับเดี๋ยวจะบอกราคาประเมินนะครับตามหนังสืออ้างอิงนะครับ สองเหลี่ยมศูนย์เหลี่ยมนั้นจะประเมินราคาอยู่ที่เหรียญละสิบห้าอ่าสิบบาทถึงสิบห้าบาทนะครับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ แบบที่สอง สองเหลี่ยมศูนย์กลมนั้นราคาประเมินจะอยู่ที่ห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาทนะครับก็เป็นเหรียญที่แพงอยู่เหรียญหนึ่งนะครับและแบบที่สาม สองกลมศูนย์เหลี่ยมนั้นราคาประเมินจะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับและแบบที่สี่ สองกลมกับศูนย์กลมนั้นราคาประเมินก็เท่ากันนะครับอ่าหนึ่งร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวมีภาพเปรียบเทียบแล้วเพื่อนๆมีเหรียญก็ลองมาส่องดูนะครับ จะให้ชมภาพเปรียบเทียบนะครับ ภาพเปรียบเทียบ เลขสองศูนย์นะครับเลขพศสองศูนย์นั่นนะครับ อ่านี่ครับนี่ครับแบบที่หนึ่งนะครับสองเหลี่ยมศูนย์เหลี่ยมนะครับนี่ครับ อ่าแล้วก็แบบที่สองอ่าสองเหลี่ยมศูนย์กลมนะครับนี่ครับ ลองเอามาดูนะครับแล้วก็แบบที่สามนะครับ สองกลมศูนย์เหลี่ยมนะครับแบบที่สามนะครับ ลองนำมาเปรียบเทียบดูนะครับ แล้วก็แบบที่สี่นะครับ สองกลมศูนย์กลมนะครับแบบที่สี่ครับนี่ครับ สำหรับราคาประเมินก็บอกไปนั่นนะครับอย่างที่บอกนั่นนะครับเป็นราคาประเมินนะครับไม่ใช่ราคาจริงนะครับราคาประเมินไว้นะครับส่วนราคาจริงก็คือราคาที่ซื้อขายกันนั่นแหละครับ ตกลงกันได้คุยกันได้ก็คือราคาที่แท้จริงนะครับว่า จ่ายเท่าไหร่ ขายเท่าไหร่นะครับนั่นคือราคาที่แท้จริงนะครับ นี่สำหรับผมก็มีอยู่เหรียญหนึ่งนะที่แตกต่างเป็นอ่าเนี่ยครับเหรียญนี้ครับนำมาให้ชมครับเป็นสองกลมกับศูนย์กลมครับนี่ครับสองกลมกับศูนย์กลมนะครับแต่ที่เห็นหลายๆเหรียญนั้นจะเป็น เหรียญสองเหลี่ยมศูนย์เหลี่ยมเยอะนะครับทั้งหมดเลยครับมีเหรียญนี้ที่แปลกก็คือสองกลมกับศูนย์กลมนั่นนะครับเห็นเหรียญเดียวครับ นี่ครับ นำมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณภาพเปรียบเทียบจากหนังสือ กษัตริย์เมืองสยามนะครับ แล้วก็ราคาประเมินนั่นนะครับขอบคุณครับผม สวัสดีครับ